สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาทาสีสังกะสีเก่านะนี้นะคะ เราแอมกั้นห้องนะคะเพื่อนนี่ นะคะ นี่นะคะ เราก็จะมีสีเราใช้สีน้ำมันนะคะ นี่ค่ะ ก็มีพู่กันนะคะไว้เก็บช่องเล็กช่องน้อยแล้วก็น้ำมันสนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีกันสนิมนะคะ มาเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาทาสีด้วยกันนะคะ มาเลยค่ะ เริ่มสวยขึ้น ทาสีก็เหมือนทำกับข้าวนะคะเพื่อนๆ เก็บทุกเม็ดนะคะ ปัดขึ้นนะคะ ปัดขึ้นเพื่อที่จะไม่ให้สีหยดนะคะ จะตกอีกนะคะ นานพอแล้วนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราจะ ให้ดู ไกลๆนะคะ เพื่อนทาสีนะคะ ค่ะเพื่อนก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวให้ดูเลยนะคะว่าเสร็จยังไงบ้าง ก็ เรียบร้อยนะคะ ถุงมือทิ้งนะคะเอาใส่ที่ปิดจอบนะคะ เราสามารถเอาสังกะสีเก่ามาทำได้นะคะเพื่อนๆนี่เอามากั้นด้านหลังนะคะ กั้นห้องด้านหลังนะคะ เพื่อนๆยังปิดไม่สนิทนะคะเพื่อนๆรอเพื่อนๆมาปิดด้วยกันนะคะ อ่ะอย่าพึ่งนะคะ เดี๋ยวไปดูอีกมุมหนึ่งนะคะ อ่านี่ค่ะ เพื่อนๆกั้นห้องด้านหลังนะคะ เอ่อใครมีสังกะสีเก่าก็สามารถเอามาทำได้นะคะ สังกะสีที่เราเปลี่ยนจากหลังคานะคะ หลังคาเดิมนะคะเพราะมันรั่วนะคะ เราก็เอามาเป็นที่กั้นได้นะคะ ค่ะจะเห็นเป็นรูๆนะคะเพื่อนๆแต่ก็ไม่เป็นไรนะ กั้นได้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันนะคะเพื่อนๆ ยังไม่ลงนะคะเพื่อนๆนี่ก็สามห้องนะคะ ด้านหลังนะคะกั้นห้องนะคะเพื่อนๆวันนี้ก็ท้องฟ้าสวยนะคะ วันนี้ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันเลยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆมาทาสีช่วยดาวหน่อยนะคะ มา มาปิด มาปิดประตูด้วยกันนะคะ มาปิดด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ อ่าปิดแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยว ถ้าเรามีคลิปต่อไปจะมาวาดรูปให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็เอาแค่นี้ก่อนนะคะ เราใช้สีน้ำมันนะคะ การ ทาสีก็เหมือนการทำอาหารนะคะ ก็คือเราจะ เอาตัวนี้นะคะ ผสมกับน้ำ น้ำมันสนนะคะ แล้วก็ อันนี้ค่ะ คนๆๆๆค่ะ ก็ทาค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ อืมนี่ค่ะก็ เสร็จแล้วนะคะกั้นด้านหลังนะคะ ค่ะก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ อ่า ค่ะก็ไม่มีอะไรมากนะคะค่ะบ๊ายบายค่ะ